กันการขับเคลื่อนยกระดับคุณภาพชีวิตแรงงานนอกระบบที่จังหวัดนครสวรรค์กันบ้างค่ะ โดยจังหวัดนครสวรรค์ค่ะเขายกระดับคุณภาพชีวิตแรงงานนอกระบบ โดยเครือข่ายชุมชนผ่านการลงทะเบียนแรงงานนอกระบบค่ะ นายบดินทร์เกษมสารรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ค่ะเป็นประธานเปิดโครงการยกระดับคุณภาพชีวิตแรงงานนอกระบบโดยเครือข่ายชุมชนผ่านการขึ้นทะเบียนแรงงานนอกระบบจังหวัดนครสวรรค์โดยมีนางสุภลักษณ์สรุติรัตน์วรกุลค่ะแรงงานจังหวัดนครสวรรค์ได้กล่าววัตถุประสงค์ว่าด้วยแรงงานนอกระบบหรือแรงงานอิสระถือเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศและเพื่อให้ยกระดับคุณภาพชีวิตแรงงานอิสระเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพกระทรวงแรงงานค่ะจึงได้เสนอร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมคุ้มครองแรงงานอิสระต่อคณะรัฐมนตรีโดยสาระสำคัญของกฎหมายประการหนึ่งคือกำหนดให้มีการขึ้นทะเบียนแรงงานอิสระเพื่อให้กระทรวงแรงงานมีฐานข้อมูลแรงงานอิสระประกอบการกำหนดนโยบายและงบประมาณในการเข้าไปช่วยเหลือเยียวยาได้อย่างตรงเป้าหมายและตรงความต้องการของแรงงานอิสระค่ะรวมทั้งส่งเสริมให้แรงงานเถื่อนได้รับสิทธิประโยชน์ที่เหมาะสมและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
ดังนั้นนะครับสำนักงานและแรงงานจังหวัดนครสวรรค์นะครับจึงได้จัดทำโครงการนะครับยกระดับคุณภาพชีวิตแรงงานนอกระบบขึ้นนะครับโดยเครือข่ายชุมชนนะครับผ่านการขึ้นทะเบียนแรงงานนอกระบบจังหวัดนครสวรรค์เพื่อพัฒนากลไกแล้วก็ขบวนการมีส่วนร่วมโดยเครือข่ายแรงงานอิสระในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ก็มีการประชาสัมพันธ์นะครับสร้างความรู้สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับนะครับตามร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมและคุ้มครองนะครับแรงงานอิสระแล้วก็ส่งเสริมให้ประชาชนขึ้นทะเบียนแรงงานนะครับอิสระผ่านระบบแรงงานอิสระนะครับซึ่งการจัดโครงการนะครับเขาก็ได้มีเป้าหมายให้แก่นะครับอาสาสมัครแรงงานเครือข่ายอาสาสมัครแรงงานบัณฑิตแรงงานนะครับแล้วก็เครือข่ายแรงงานอิสระอื่นๆซึ่งเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยครับ